Your Excellencies, ladies and gentlemen, it is a great honor to welcome all of you to be here, and I would like to present my innovation. My innovation is English3D Teacher Cat English Room ห้องเรียนภาษาอังกฤษสร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนาอย่างยั่งยืน D1 Deal. Deal is a decision or arrangement between groups or people. D2 Design. Design is a plan or specification for the construction of an object or system or for the implementation of an activity or process. D3 Develop. It grows or changes over a period of time and usually becomes more advanced or complete. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางชัญญา เศวตศักดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ดิฉันก็ได้นำเสนอนวัตกรรมในเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอรายละเอียดส่วนต่างๆของนวัตกรรม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ซึ่งมีความเป็นมาและสภาพของปัญหาดังนี้ ภาษานะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษ เพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่คนทั่วโลกใช้ในการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 21 นะคะ การจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ก็เปลี่ยนบทบาทจากครูผู้บรรยายนะคะ มาเป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ เป็นนักออกแบบกิจกรรมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้นักเรียนใช้เป็นเครื่องมือไปเรียนรู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกค่ะ ซึ่งนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่เป็นกระบวนการค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดทำนวัตกรรมนะคะ ก็ได้มีการนำเสนอแนวทางแก้ปัญหา หรือการพัฒนา โดยใช้หลักการในการออกแบบผลงาน ที่สัมพันธ์กับปัญหาหรือสิ่งที่จะพัฒนา และสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหา 2. การใช้นวัตกรรม 3. ขั้นเตรียมการใช้นวัตกรรม โดยมีการเตรียมการนวัตกรรม ขั้นดำเนินการนวัตกรรม และประเมินนวัตกรรมค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน ก็มีการกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานได้อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ สอดคล้องกับสภาพของปัญหาและความต้องการของสถานศึกษาค่ะ กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ก็ได้มีการออกแบบนวัตกรรมนะคะ ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์และเป้าหมาย โดยมีแนวคิดสำคัญรองรับอย่างสมเหตุสมผล สามารถอ้างอิง ได้นำมาเป็นพื้นฐานในการออกแบบกิจกรรมได้ และทุกกิจกรรมมีความเชื่อมโยงสอดคล้องกัน กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ได้มีการออกแบบ โดยมีการศึกษาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับวิธีการสอน ตามแนวการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning หลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างห้องเรียนหรือแหล่งเรียนรู้และมีสื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยใช้ห้องเรียนภาษาอังกฤษ English3D Teacher Cat English Room มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน นวัตกรรม English3D Teacher Cat English Room เป็นนวัตกรรมที่มี 3D เป็นโมเดลที่ได้ออกแบบโดยยึดหลักการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งมีความหมายคือ D1 Deal การบริหารจัดการความร่วมมือ D2 Design ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย D3 Develop พัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งรูปแบบการสอน English3D นี้มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนสนับสนุน และช่วยเหลือผู้เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ส่วนการออกแบบการจัดการเรียนการสอน ได้สร้างห้องเรียนทั้งห้องเรียนจริง ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนออนไซต์ โดยใช้เทคโนโลยี
Hello everyone, welcome to KSA Channel.
ดิจิทัลต่างๆ และมีการพัฒนารูปแบบ การจัดการเรียนการสอนที่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน
What are you going
ไม่ว่าเกิดสถานการณ์ใดๆ ก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่จะได้รับ ด้านนักเรียน ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพ โดยวิธีการสอนตามแนวการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในห้องเรียน English3D Teacher Cat English Room รวมถึงนักเรียนได้เรียนตามความถนัด ความสนใจตามศักยภาพ และมีเจตคติที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และสังคม ด้านครูผู้สอน
จะเป็นการแบบระบบสร้างระบบใน Google Form วันที่ 5ทุ่ม 59
ครู และบุคลากรภายในโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน
วันนั้นก็น่าจะพอมีเวลาอันที่สองการส่งงาน
ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการปฏิบัติงาน
นวัตกรรมภาษาไทย
โดยใช้กระบวนการที่สำคัญก็คือกระบวนการ PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ มีการเตรียมการสอนโดยศึกษานวัตกรรม และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยได้นำเทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นใหม่เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ด้านผู้บริหาร ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ก็ได้รับประโยชน์จากการใช้นวัตกรรม รวมถึงตัวผู้จัดทำนวัตกรรม ได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง
I
นักเรียน ชุมชน ห
Interactive
น่วยงานต้นสังกัด
มีปฏิสัมพันธ์
ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆ
นวัตกรรม Teacher Cat English Room
ทั้งภาครัฐ และเอกชน
ได้เป็นนวัตกรรมที่มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่าง
ผลสัมฤทธิ์ของงาน สามารถนำนวัตกรรมมาแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน
ครูและก็ผู้เรียน โดยในห้องเรียนการสอนออนไลน์ ได้มีการพูดคุยสนทนาและก็การเรียนการสอนที่สามารถสื่อสารได้เสมือนในสถานการณ์จริงค่ะ
ได้ตรงตามจุดประสงค์และเป้าหมายอย่างครบถ้วน โดยมีข้อมูลทุกส่วนแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยนักเรียนมีทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น
V Value
ครูมีวิธีการสอนตามแนวการจัดการเรียนรู้
มีคุณค่า นวัตกรรม Teacher Cat English Room
แบบ Active Learning
เด็กสามารถเรียนได้ผู้ใหญ่เรียนดี
โดยใช้ห้อง English
โดยนำความรู้ที่ได้รับไป
3D Teacher Cat English Room
ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
และนักเรียนมีทัศนคติ มีเจตคติที่ดีในการเรียนภาษาอังกฤษ
E Enthusiastic
และมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเพิ่มมากขึ้น
ความกระตือรือร้น นวัตกรรมตัวนี้ได้กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการที่จะเข้ามาเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ ระดับโรงเรียน นวัตกรรม English 3D Teacher Cat English Room
และ จากโมเดลนวัตกรรมดังกล่าว
ห้องภาษาอังกฤษสร้างสรรค์
ได้ส่งผลดังต่อไปนี้ค่ะ
ร่วมกันพัฒนาอย่างยั่งยืน มีประโยชน์ในระดับโรงเรียนคือ
ด้านคุณภาพนวัตกรรมมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับหลักสูตรมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามแนว Active Learning
โรงเรียนมีนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ทั้งในสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์ไม่ปกติเช่น
รวมถึงนวัตกรรมได้นำมาใช้เพื่อแก้ปัญหาที่เราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ
การเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 รวมถึง
เนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ครูผู้สอนมีวิธีการสอนตามแนวการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning
ด้านคุณประโยชน์มีประโยชน์ต่อผู้เรียนซึ่งผู้เรียนเมื่อได้รับความรู้แล้ว
ในห้องเรียน English 3D ระดับกลุ่มโรงเรียน นวัตกรรม English 3D Teacher Cat English Room ได้เกิดเครือข่ายความรู้ในการเผยแพร่นวัตกรรมให้กับกลุ่มโรงเรียนที่อยู่ในสหวิทยาศึกษาเดียวกัน คือสหวิทยาศึกษาแก่งคอยร่วมใจ ซึ่งเป็นกลุ่มโรงเรียนจากชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพหรือ PLC รวมถึง
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานให้กับกลุ่ม PLC
มีสื่อการเรียนการสอน มีแหล่งเรียนรู้นวัตกรรมทางการเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
และกับกลุ่มบุคคลที่สนใจทั่วไปค่ะ
และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และลำดับสุดท้ายสำหรับการนำเสนอนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ คือการได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ โดยนวัตกรรมห้องภาษาอังกฤษ English 3D Teacher Cat English Room เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการต่อยอดนวัตกรรม KSA Active ที่ได้ส่งประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท. OBEC Awards ซึ่งได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับชาติประจำปีการศึกษา 2562 และปัจจุบัน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ทั้งนี้สิ่งที่ภูมิใจสูงสุดก็คือ การได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนของพวกเราต่อไป